โอเค double ไปสวยจบรอบนี้มา 2,400ครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมเฮียป่องนะครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในหน้าเกม Candy Bird นะครับผมมาเล่นเกมนอกกระแสกันบ้างนะวันนี้ช่วงนี้เขาก็บอกว่าเริ่มกลับมาคืนแล้วนะเกมนี้นะครับผม เอาทุนมา100เลยเปิดแบบ3ไปมาไปกันเรื่อยๆชิวๆนะครับผมวันนี้โอ้โห มาดูซิว่าจะยังไงนะครับผม มา เกมนี้ก็เล่นกันเยอะอยู่ ช่วงนี้ เพราะว่ามันมีเกมคล้ายๆกันเพิ่งเข้ามานะครับผม สวยเอ้า scatter ครับได้ลุ้นดิ บินไปก่อนเลยหนึ่งชุด บินไปอีกหนึ่งชุด สวย เทอร์โบวะไม่ได้ดั่งใจเลย bet 5ไปเลย อ้าวยังไงครับนาทีนี้เรียบร้อย อยู่ใกล้กันด้วยครับ บินไปเลย โอ้โห อ้าว เอา2 เม็ดครับ3 เม็ดครับลูกอม4 เม็ดครับ โอ้โหไปเลยครับ bye bye เก็บหมดครับผมยกตี้ มาอีก1 เม็ด2 เม็ด โอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นวัยรุ่นอุ้ยมาอีกคูณ2เต็มเบ้าไป แต่ได้น้อยนะเพราะเรา bet น้อยนะ โอเคมันก็เห็น big win กันแล้วแหละแบบนี้นะ โอเค โอเค scatter มาไหม มาหรือเปล่า โอเคมันเก็บได้เรื่อยๆเลยนะ สวยลูกอม ล้างไปก่อนเลยตัวถูกเนี่ย โอเค ยาวๆครับไหลยาวๆดอกนี้รู้เรื่องก้อนโตไป189ครับ super mega win ไป มา bet 10กันเลยแล้วกันนะครับผมเปิดเทอร์โบด้วยอย่าลืม เน้นไวครับ เอา scatter เรียบร้อยบินไปอีกหนึ่งทีเขียว มาไม่ถึงครับส้มมันมาแทรก ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้นะโอเค เรียบร้อยครับเข้า scatter ด้วยสวย สวยจัด บินไปอีกหนึ่งทีฮะ มา10หมุนนะครับผม scatter จำไม่ได้เหมือนกัน scatter เกมนี้เขาเล่นกันยังไงนะ feature แคนดี้เบิร์ดคูณ10 เก็บได้เรื่อยๆครับ ไปกันเรื่อยๆเลย โหตัวตึงๆยังไม่มาเลยเฮ้ย ไม่เข้าเลยเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับ รอบนี้โดนหลอก โดนหลอกหรือเปล่า ตัวแพงก็ไม่มา เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย จบไป โอ้119ครับ หวานเจี๊ยบไหมล่ะ นี้ไป30เลย วัดไปดิอุ้ยอย่างสวยครับ เลขเรียง เออ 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 ขออีก เรียบร้อยมาครับผม3ฟีเจอร์รวมกันระเบิดไปดิ แคนดี้เบิร์ดระเบิดไปเลย สวยจัดมาอีก เอาดิ ติดกันหน่อย ติดกันหน่อย โอ้โหไม่ติดมันไม่รวมนะ มันไม่แคนดี้เบิร์ดนะ โอเค สวย รวมไป ระเบิดมันยิงเกมนี้ 988ครับผม สุดยอดของแท้ เป็น100วัดไปเลย ขออีกทีเดียว ดูซิมันจะมีเดือดเดือดบ้างหรือเปล่า มันกำลังมาเราต้องซ้ำนะ เรียบร้อย โอเค โอ้โหไปอยู่สักไกลเชียนะ ไปอยู่สักไกลเชีย เอ๊ะ ไม่เบิร์ดครับ ไปดี680รู้เรื่องมีเหลืองไหมล่ะ โอเค ม่วงมา สวย สวย ไม่สวยละ155ครับ คอมโบไปดิ โอเค ดับเบิลไป สวย จบรอบนี้มา 2004 ครับผม สวย โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย